กรรมวิบากที่ต้องได้รับอันนี้กฎหมาย อาจจะยังลงโทษไม่ได้แต่กรรมที่ต้องได้รับมีอะไรบ้างนะคะ 1. ย่อมเกิดในนรก 2. ย่อมเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน 3. ย่อมเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยหรือเกิดเป็นเปรต 4. ย่อมมีร่างกายทุพพลภาพขี้เหร่มากไปด้วยโรคและ 5. โทษเบาที่สุดหากเกิดเป็นมนุษย์ย่อมเป็นผู้มีศัตรูรอบด้านอันนี้คร่าวๆ
จากกรณีสีกากอล์ฟมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปจนหลายรูปก็ต้องสึกกันไปจากการเป็นพระและยังพบภาพและคลิปในโทรศัพท์ของสีกากอล์ฟอีกกว่า 80,000 ภาพทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยว่ามีพระสงฆ์มีสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟมากกว่า 10 รายแต่ไม่ถึง 20 รายโดยสีกากอล์ฟเปิดปากเองว่ามีที่สัมพันธ์แบบลึกซึ้ง 8 รายส่วนที่เหลือเพียงเคารพนับถือและยืมเงินกันเท่านั้นโดยทางด้านพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1ได้เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟหลังจากที่ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงข่าวจับกุมตัวสีกากอล์ฟซึ่งจากการรวบรวมหลักฐานของเจ้าหน้าที่พบว่าสีกากอล์ฟในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีเงินหมุนเวียนกว่า 385 ล้านบาทแต่ปัจจุบันเหลือเงินในบัญชีแค่ 8,000 บาทเธอยอมรับว่านำเงินเล่นพนันออนไลน์และเคยเล่นพนันมากสุดกว่า 500,000 บาทต่อวัน ขณะที่ทางพลตำรวจตรีสิริวัฒน์กล่าวว่าได้ประสานกับพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบขอข้อมูลเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟมาประกอบกับสำนวนที่ทางสท.1 กำลังทำอยู่หากพบบัญชีไหนที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือตรวจสอบพบมีชื่อพระรูปไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเว็บพนันออนไลน์เราก็จะทำการตรวจสอบและดำเนินคดีทันทีเบื้องต้นได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสท.1 ตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
เราได้รับมา1ธนาคารแล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับจากการที่ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยแถลงข่าวเรื่องกรณี จับสีกากอล์ฟพร้อมกับตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับเงินหมุนเวียนอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ประสานไปที่ท่าน พลตำรวจตรีประสงค์นะครับผู้การปปปครับก็ เราจะขอข้อมูลเรื่องเส้นทางการเงินซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งมาประกอบกับสำนวนการพนันนะครับของที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ย บัญชีไหนที่เป็นบัญชีชื่อพระนะครับเราก็จะมาตรวจสอบอีกเช่นกันว่า มีเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์หรือไม่อย่างไรอันนี้ผมก็ได้สั่งการทางผู้กำกับ1บกสท.1เนี่ยนะครับผู้พันเอกรุ่งเลิศ ให้ทีมงานตรวจสอบอยู่โดยเร่งด่วนนะครับหากพบว่า มีพระด้วยเราก็จะดำเนินคดีนะครับผู้เล่นการพนันทั้งหมดครับในหนึ่งบัญชีที่เราได้มาเนี่ยเราพบว่ามีเส้นเงินนะครับมีการแทง พนันออนไลน์นะครับเป็นหลักหมื่น นะฮะ ส่วนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยมีพบแล้วจำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำงานให้มีความชัดเจนรอบคอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวส่วนอีกบัญชีหรือ ข้อมูลจากปปป.เนี่ยนะครับเราจะเอามาประกอบ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการโหนกระแสได้เชิญทางด้านคุณกิ๊กมยุริญมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นพระเสพเมถุนกับสีกากอล์ฟเอาไว้บางช่วงตอนว่า ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านทำผิดถึงขั้นปาราชิกท่านออกไปเถอะค่ะเพราะท่านอยู่ต่อไปก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างนรกให้ตัวเองตอนที่เรารู้ว่าเราปาราชิกแล้วแต่เรายังขโมยลาภสงฆ์มาอยู่ในสมณเพศอยู่มันไม่เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเลยหากท่านรู้ว่าการกระทำแบบนี้มันผิดต่อมรรคผลนิพพานด้วยแต่ถ้าเรารู้ว่าเราไม่เหมาะสมเราปาราชิกแล้วเราลาสิกขาไปเป็นฆราวาสเรายังประพฤติปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลได้ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเมื่อพระสงฆ์อ่อนแอเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่ต้องลุกขึ้นมาดูแลและปกป้องพระศาสนาในขณะเดียวกันทางกิ๊กมยุริญยังพูดถึงบาปกรรมที่สีกากอล์ฟจะต้องได้รับคือ 1. ย่อมเกิดในนรก 2. ย่อมเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน 3. ย่อมเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยหรือเกิดเป็นเปรต 4. ย่อมมีร่างกายทุพพลภาพขี้เหร่และมากไปด้วยโรค 5. โทษเบาที่สุดหากเกิดเป็นมนุษย์ย่อมเป็นผู้มีศัตรูรอบด้าน
งั้นเรามาดูกันแล้วกันว่ากรรมวิบากที่ต้องได้รับอันนี้กฎหมาย อาจจะยังลงโทษไม่ได้แต่กรรมที่ต้องได้รับมีอะไรบ้างนะคะ 1. ย่อมเกิดในนรก 2. ย่อมเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน 3. ย่อมเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยหรือเกิดเป็นเปรต 4. ย่อมมีร่างกายทุพพลภาพขี้เหร่มากไปด้วยโรคและ 5. โทษเบาที่สุดหากเกิดเป็นมนุษย์ย่อมเป็นผู้มีศัตรูรอบด้านอันนี้คร่าวๆ
โอ้โหกิ๊กพูดดิพี่เกือบหอนพี่เกือบอู้ เป็นเสียงเปรตแล้วเนี่ยตอนนี้